สุขี ที ภวะอภิวาทนาสีริยสเนจังวุธาสุขัง ภาลัง
เอายืนให้เป็นระเบียบอย่าหยอกกันเวลาเข้าแถวหลวงพี่สมก็ถ่ายคลิปลงทุกวัน บางวันก็เห็นเณรหยอกกัน ในคลิป <laughs> ระมัดระวังนะครับภาพออกไปมันไม่สำรวม เป็นสมณะสำรวมในทั้งกิริยาท่าทาง ทั้งกายทั้งใจ ทั้งคำพูด นะ ต้องระมัดระวังว่าเราแตกต่างจากเพศฆราวาสแล้ว ต้องมีความแตกต่าง ครูผู้ชายมาช่วยดูอาหารด้วยนะ มาช่วยดูบริการทางนี้ ด้วยครูผู้ชายครูผู้หญิงว่าง ละเลยไม่มากันนะมามาช่วยกันทุกวันนะ มาช่วยกันดูสามเณร เหล่ากอของสมณะ <laughs> อืม ไม่พอก็มาเติมใหม่นั่นเองนะ เออ ตักข้าว พอประมาณ ไม่อิ่มก็เอาใหม่ ไม่เป็นไร ช้อนนะต้องปรับช้อนใหม่นะแม่ครัวนะ ไอ้ซื้อช้อนส้อมมาให้เยอะแยะเลยต้องเอามาใช้นะ แยกเป็น เป็นส้อมหนึ่งตะกร้าช้อนหนึ่งตะกร้า ที่ซื้อมาให้หลายอยู่จำได้ ซื้อมาให้ใช้นะ เมื่อหมดก็ซื้อใหม่หายก็ซื้อใหม่ไม่เป็นไรของมันหายได้ แต่อย่าซื้อมาเก็บ อ่าเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไร มีแต่ไม่ใช้ก็ไม่มีประโยชน์ สามเณรฉันตามโต๊ะต่างๆก็เก็บให้สะอาดนะมีบางโต๊ะ ที่ไม่สะอาดเก็บไม่สะอาดเลยสองสามวันแล้วเท่าที่ดูตอนสัปดาห์ที่แล้ว นะลุกไปเลย นะคนสุดท้ายที่ลุกต้องดูให้ครบไม่ต้องเกี่ยงเพื่อน เราลุกคนสุดท้ายดูโต๊ะให้สะอาด ข้าวเม็ดหนึ่งก็เก็บใส่จานไปให้หมดนะอย่าให้เหลืออยู่
ชุดล้างจาน ถึงเศษอาหาร